ชาวลัคนาราศีพิจิกคำพยากรณ์ดวงชะตาวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวการงานดาวโชคลาภพุ่งเข้าหาตัวงานดีเงินปัง สวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะขอมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องพระฤาษีไปด้วยกันครับ สำหรับใครที่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นชาวลัคนาพิจิกสามารถรับชมรับฟัง อี พี นี้ในรูปแบบของลัคนาได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นลัคนาอะไรแต่ทราบว่าตัวเองเป็นชาวราศีพิจิกก็สามารถรับชมรับฟัง อี พี นี้ในรูปแบบของราศีได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับชาวราศีพิจิกจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนั่นเองครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานจะโคจรออกจากอริมาอยู่เรือนปัตตนิเล็งมาที่ตัวของชาวราศีพิจิกแล้วส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกนะครับใครที่มีปัญหาความวุ่นวายเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาจากนี้ไปดวงวาสนาการงานจะดีจะเฮงจะปังโดยเฉพาะใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยากจะสมัครงานใหม่ได้งานใหม่มีโอกาสได้งานที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้ดาวพระอาทิตย์มาอยู่เรือนภพปัตตนิที่หมายถึงเพศตรงข้ามชาวราศีพิจิกมักจะได้รับการสนับสนุนได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีนอกจากนี้ใครที่ทำงานแบบมีหุ้นส่วนก็สามารถที่จะทำได้มีหุ้นส่วนที่ดีเข้ามารวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของแฟนคนรักคู่ครองถ้าเกิดทำอะไรร่วมกันช่วงนี้ก็ถือว่าดีเป็นอย่างมากครับ นอกจากนี้ก็จะมีดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนโชคลาภนะครับมาอยู่เรือนคู่ครองด้วยอยู่ร่วมกับดาวการงานเลยทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานครั้งนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามาด้วยโดยเฉพาะโอกาสช่องทางใหม่ๆในการหาเงินนะครับจะมีเรื่องของโชคการเงินเข้ามา ช่วงนี้ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์จะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆนั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยหนึ่งกับสี่เป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์เรื่องของการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะครับหรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะครับหรือว่าการทำธุรกรรมการเงินการกู้ยืมจะเป็นผลดีนะครับในเรื่องของการเซ็นเอกสารนะครับผมและใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเซลล์งานขายนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าการติดต่อเจรจาการใช้คำพูดดีลงานจะเป็นผลสำเร็จดีชาวราศีพิจิกจะมีอำนาจต่อรองในเรื่องของการใช้คำพูดพูดจาอะไรออกไปมักจะเป็นผลสำเร็จดีนั่นเองนะครับส่วนดาวการเงินของชาวราศีพิจิกได้แก่ดาวพฤหัสนะครับยังคงอยู่ที่เรือนอรินะทำให้ชาวราศีพิจิกถึงแม้ดาวโชคลาภจะเล็งมาที่ตัวของท่านชาวราศีพิจิกหลายท่านก็ยังคงมีความวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินนะครับหลายท่านเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะจึงเกิดเป็นปัญหาความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามานั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างไรถ้ามองดีๆดาวพฤหัสได้มาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าราชาโชคมักจะมีโชคเข้ามาแบบทุกขลาภนะครับมีเกณฑ์ต้องเสียก่อนจ่ายก่อนจึงจะได้มาหรือว่าได้มาแล้วต้องจ่ายออกไปนั่นเองจึงเป็นเหตุผลที่ชาวราศีพิจิกมักจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นเองครับนอกจากนี้ชาวราศีพิจิกนะครับให้ระวังเกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยกว่าไว้ด้วยนะครับมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพิจิกจะปวดหัววุ่นวายกับบุตรบริวารลูกน้องนะครับนอกจากนี้ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุก็มาอยู่อริร่วมกับดาวพฤหัสนะครับทำให้ชาวราศีพิจิกนอกจากจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารแล้วก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับเรื่องของหัวหน้าเจ้านายหรือว่าเกี่ยวกับคนในครอบครัวช่วงนี้จะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเรื่องบุตรบริวารเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นใจนะครับเนื่องจากว่าดาวพระศุกร์เจ้าเรือนคู่ครองได้โคจรออกจากมรณะมาอยู่เรือนสุภะแล้ว ชาวราศีพิจิกใครที่มีปัญหาด้านความรักจากนี้ไปก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับโดยเฉพาะคนโสดทั้งหลายมีเกณฑ์ที่คนโสดนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับมีโอกาสจะมีคนเข้ามาชอบมาหลงไหลเสน่ห์ชาวราศีพิจิกนั่นเองเพราะว่าดาวความรักมาอยู่เรือนภพแห่งความสำเร็จแถมยังทำมุมตรีโกณถึงลัคนาคุณอีกด้วยนะครับเป็นมุมที่ดาวความรักนั้นส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวชาวราศีพิจิกแถมดาวพระศุกร์เจ้าเรือนคู่ครองยังอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารที่เป็นดาวประจำตัวชาวราศีพิจิกอีกต่างหากนะครับชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับใครเห็นก็รู้สึกว่าจะชอบหลงไหลเสน่ห์ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างมากเพราะอานิสงส์จากดาวความรักและดาวประจำตัวนั้นส่องแสงถึงตัวท่านนั่นเองครับและหกกับสามนั้นเป็นดาวคู่เสน่ห์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะครับต้องบริหารเสน่ห์ให้ดีๆไม่เช่นนั้นจะวุ่นวายใจเพราะว่าอะไรที่เรือนคู่ครองมีดาวถึงสามดวงมาอยู่ร่วมกันได้แก่ดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวมฤตยูนั่นเองนะครับยังไงชาวราศีพิจิกคนโสดเสน่ห์แรงคนจะเข้ามาเยอะก็ค่อยๆเลือกไปละกันนะครับส่วนใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้ต้องระวังแฟนหึงหวงแฟนอาจจะน้อยใจหรือว่าจ้องจะจับผิดเราได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องความรักผมมองว่าค่อนข้างดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับผม สำหรับคำพยากรณ์วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนเกี่ยวกับดวงการงานดวงการเงินดวงความรักก็ขอจบคำพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก่อนจากกันยังไงอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องพระฤาษีไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ